เทวาภูเทมิเมตัญจะ มหาลาโภติโจนาคะ ฉันทะชนิตังสาผู้ไว้ลูกหลานเพื่อเฮ็ดอย่างฟังเด้อ ผู้จำเอ้ยฟังผู้จำนี่ที่บอกผู้เฮาให้ช่วยเด้อให้มันสำเร็จเลยเอาบอกมาดู อย่ามาไกลๆฮะ
ที่รายงานครับมีโชคมีลาภ ขอหน้าที่รายงานให้มีโชคมีลาภครับ
โอ้เพิ่นขอหน้าที่การงานเด้อปู่เด้อเพิ่นให้ปู่เฮาช่วยเพิ่นให้มีงานแน่เดี๋ยวนี้เพิ่นตกงานให้ปู่ได้ช่วยลูกเจ้าหลานเจ้าเด้อให้มันได้ให้มันสำเร็จเลยผู้นี้ล่ะให้มันทำได้เด้อให้มันมีงานมีการทำและกับบ้านนี้เพิ่นขอโชคขอลาภในให้ได้มีโชคมีลาภในปู่เด้อให้ได้สำเร็จเลยลูกหลานสำเร็จเมื่อใดมีการมีงานทำเอาผลไม้มาถวายเพิ่นได้หลานเด้อให้ได้สมความปรารถนาลูกหลานขอได้ปู่เอ้ยช่วยแหน่ปู่เอ้ยลูกหลานมาขอให้มันสำเร็จสำเร็จเด้อปู่เด้อ เท่ามีอันเดียวเท่านี้บอกขอมีเลยเนาะ
ครับให้งานเข้ามาหลายๆขอมีคนรับเหมาก่อสร้างนะครับ
เออ เพิ่นว่าให้มีงานหลายๆในเพิ่นรับเหมาได้คนผู้นี้ให้มีงานหลายๆแน่ให้มันเฮ็ดบ่หวาดบ่ไหวพุ่นให้มันสำเร็จเลยดูดีแรงลำรวยเด้อปู่เด้อเพิ่นว่าขอมีงานมีการแน่เพิ่นว่าให้มันสำเร็จเลยลูกหลานปู่เฮาเด้อเป็นได้ก็ให้ปู่เฮาช่วยแน่และบ้านนี้เพิ่นขอมีโชคมีลาภแน่เพิ่นว่าเจ้าจงสำเร็จเอาผลไม้มาสบายเพิ่นหลานเด้อให้มันได้เด้ให้มันสำเร็จได้จังมาเด้อให้ปู่ช่วยลูกช่วยหลานให้มันได้สมความปรารถนาเด้อปู่เด้อให้มันได้เลยให้มันสำเร็จเลยปู่เด้อสาธุสาธุสาธุอาผู้นั้นมาบัดนี้ ยังก็มาเจ้าหัน พูดเนี่ยยาวมาไหมอ๋อ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานเพิ่นขอโชคขอลาภให้มันได้เด้อผู้ใดก็จะเพิ่นเฮ็ดหยังฟังผู้จังสิขอให้ปู่เฮาช่วยเด้อสาธุสาธุสาธุเอาเจ้าเจนหยัง โอ้เพิ่นว่าขอให้ครอบครัวผู้นี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขเลยอย่าให้มีเจ็บไม่เป็นไม่ป่วยเลยครอบครัวผู้นี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญเลยให้หั่งให้มีดีได้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อในครอบครัวเจ้าอย่าให้มีอุปสรรคอย่างเลยลูกครอบครัวคนผู้นี้ให้อุดมสมบูรณ์หลานเด้ออย่าให้มีหยังเกิดขึ้นเลยแน่ว่าศัตรูเจ้าอย่าเอามาใกล้เลยเด้อให้ปู่ช่วยเด้อครอบครัวผู้นี้อยู่ไสล่ะ อยู่อำเภอบ้านผือ เออเพิ่นอยู่อำเภอบ้านผือนี่จังหวัดอุดรเลยเนาะเด้อให้ปู่เฮาช่วยเด้อคนผู้นี้ ชื่อว่านางสาว เอออย่างก็ เออสมยงสมทิพย์ สนทิศเออให้มันสำเร็จเด้อคนผู้นี้ครอบครัวผู้นี้ให้มันราบรื่นไปเลยว่าความใดให้มันดีกันนำกันเบิดเลยนะครอบครัวนั้นให้กินจำปลาแดกถ้วยเดียวกันมันดีเออกินถ้วยปนถ้วยเดียวกันมันสำเร็จอย่าให้มีพิษเป็นหาอย่างเลยให้ร่ำลื่นไปเลยให้ร่ำมารวยไปได้หลานเด้อ ทุกคนล่ะให้ร่ำมารวยเจ้าให้มีเงินมีทองเด้อล่ะเด้อเออมีทุกข์มียากกันกินน้ำกันอยู่น้ำกันอุดมสมบูรณ์ล่ะเด้อสำเร็จแล้วเจ้าเอาบักไม้มาถวายเพิ่นละล่ะเด้อขอให้มันสำเร็จสำเร็จอยู่ดีแห้งมามาเว้าจังซี่มันแห้งสบายแล้วปู่เฮาไปจบทอบซะกันเลยให้มันดีเลยปู่เด้อสาธุสาธุสาธุเอาผู้นั้นมาบัดนี้ ฮะเว้าคือกันได้แต่ละคน สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาเพิ่งมันมีปู่เฮาเด้เป็นได้กับเบิ่งลูกเบิ่งหลานทุกคนเลยเพิ่นเฮ็ดหยังให้ปู่เฮาซอยมันสำเร็จเด้อที่เว้าไปให้มันสำเร็จไปเด้อปู่เด้อ
มีตัวมัก
ซอยหั่งซอยมีลูกหลานขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเด้อปู่เด้อ
มีตัวมักในใจอยู่
สาธุสาธุสาธุยามา
มีไป
ฟังเด้อปู่ไอ้ลูกหลานเพิ่นเฮ็ดหยังเว้าดู
มีตัวใดคะ เออสิสิเอาเบิ่งได้หยิบลอตเตอรี่มาไป
โอ้อันนี้ก็เว้าคือกันเพิ่นมาบนบานให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อปู่เด้อ
เดี๋ยวสิให้ลูกมาเขียน
ลูกชายไปเฮ็ดงานกรุงเทพไปตลอด
เออลูกหลานเพิ่นไปกรุงเทพกรุงไทยก็ให้มีเงินมีทองเด้อปู่เด้อหางานหาการให้ลูกให้หลานจะแน่เพิ่นไปกรุงเทพกรุงไทยก็ได้ให้มันสำเร็จแล้วอยู่ไสล่ะอยู่ไสเจ้า
บ้านเดียวกันค่ะอำเภอบ้านผือ
อำเภอบ้านผือเนาะอำเภอบ้านผือนี่จังหวัดอุดรเลยเนาะอ้าวให้มันราบรื่นไปเลยครอบครัวพวกนี้อย่าให้ไม่เจ็บไม่เป็นไม่ป่วยเลยอย่ามีศัตรูไปเบียดไปเบียนเลยให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยให้มันราบรื่นขึ้นไปให้มันถือเลขนะเพื่อนแห้งคักนะปูเนาะอ่าซอยหั่งจะมีเจ้าเด้อสำเร็จเมื่อใดเจ้าผลไม้มาถวายได้ล่ะเด้อขอให้มันสำเร็จสำเร็จได้ล่ะเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีครอบครัวตัวนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญล่ะเด้อ
งานก็ให้มีแต่ความ ตลอดปลอดภัย
เออเพิ่นไปเหตุการณ์เหตุงานก็ให้ตลอดปลอดภัยเลยบ่ให้มีหยังเกิดขึ้นเนาะล่ะเนาะให้อุดมสมบูรณ์เลยผลไม้ได้เจ้าเด้อเอามาถวายเพิ่นเลยให้สำเร็จและราบรื่นไปละให้ปู่เฮาช่วยให้มันสำเร็จสำเร็จเด้อปู่เด้ออ่ะโชคมาแล้วเจ้าเอาเอาไปเลยปู่เด้อ เอารับไปเลยผู้นี้ก็ได้ให้ได้สมความ ฮะ
จาน
บ่แล้วบางจานเจ้ามานำบ่
จ้ามาเบิด
ตัวไหน
แม่นเบิดทุกจาน
แม่นบ่ทั้งสามนี่บ่เอาเอาไปถามเขาบอกไหม เตรียมมาตาบานได้เนาะหลานเนาะ
จ้า
เอาไปทุกคนเอออันนี้ก็แม่นกันเจ้า มีจานเป่าหัวบ่มาใจอยู่
บ่มี
อันนี้ จานมันก็มีอยู่ อ๋อไปอันนี้ เดี๋ยวเราบุกยังเราอยู่กันโอ้โหหลานเด้อ อ๋อเดี๋ยวแล้วบัดนี้
แม่หมดพออีก ค่ะ อืม เขียนเลย
แค่นั้นเลยหลานเราก็มาหลายนะ
แนวทาง เซียนบ้านผือเลย
นับมา ใกล้ๆเลย
อืม
เอาเด้อหลานเด้อให้กินเผ็ดแซ่บปลาม้วนละหลานเด้อมาเพิ่งปูได้ปูอย่าให้ไม่เจ็บไม่เป็นไม่ป่วยเลยคนผู้นี้หลานเอ้ยอย่าเจ็บอย่าป่วยกลางค่ำกลางคืนอย่าให้อย่าห้องเลยหลานเด้อให้อุดมสมบูรณ์ศัตรูจะมาใกล้มาเคียงแล้วอยู่ที่แห้งหลานเด้ออยู่กับภาพให้หลานเด้ออย่าไม่เจ็บไม่เป็นไม่ป่วยแล้วคนผู้นี้อยู่ที่แห้งหลานเอ้ยให้กินข้าวแซ่บปลาม้วนละหลานเด้อให้ไงเป็นเศษเป็นสาวสุขภาพแข็งแรงกูเด้อไปไปได้ได้หลานเอ้ย
เอา
มาหลานหน่อยเขาก็มา เด้อหลานเด้อให้อุดมสมบูรณ์เจ้าอย่ามีเจ็บไม่เป็นไม่ป่วยเลยคนผู้นี้หลานเอ้ยให้นอนหลับฝันดีเด้ออย่ามีศัตรูมาใกล้มาเคียงอยู่ให้อยู่เย็นเป็นสุขหลานเอ้ยอย่าเจ็บอย่าป่วยอยู่เย็นเป็นสุขอย่ามีศัตรูมาใกล้มาเคียงอยู่ดีไม่ อ้าวให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ลงมาค่ะ สงกรานต์แล้วให้ลูกให้หลาน สุขๆหวานๆเด้อพูดเด้อ
เออให้คุณได้หลานเด้อ
อ่ะค่ะ
เด้อ ไปอยู่ไสกระดานำรถนำเรือกระดาตลอดปลอดภัยนอนกลางค่ำกลางคืนอย่าให้อย่าห้องหลานเฮาอย่ามีเจ็บไม่เป็นไม่ป่วยเลยคนผู้นี้ให้อุดมสมบูรณ์อย่ามีศัตรูมาใกล้มาเคียงหลานเด้อให้กินข้าวแซ่บปลาม่วนไปเฮาอุดมสมบูรณ์เป็นบ่าวเป็นเจ้าหลานเด้อ ผู้ดีเรียนหนังสือเก่งๆหลานสุขภาพแข็งแรงหลานเด้อเจ้าเด้อสาธุไป บุญลงบุญรักษาเด้อผู้เป็นพ่อกันแล้วให้อุดมสมบูรณ์อย่ามีเจ็บไม่เป็นไม่ป่วยเลยลูกหลานมาเลยถึงผู้ชุ่มถึงลูกหลานเด้อผู้เอ้ยอย่ามีเจ็บไม่ป่วยเลยนอนรถนำเรือให้ตลอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขเด้อให้หั่งให้มีให้ได้เงินทองอย่าขาดของลูกหลาน
เอาโศกๆเด้องวดนี้โศกๆเด้อให้ให้ เอฟ ซี ได้โชคนำเลยเด้องวดนี้ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็ตัวเด็ดตัวดีฝากตอนเนาะค่ะ มา เฮ็ดคลิปเนาะค่ะอยู่ปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะอยู่ศาลใหญ่เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะอยู่ในตัวจัง อยู่ในตัวอำเภอเนาะค่ะบึง อำเภอบึงโขงหลงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอยู่ในตัวอำเภอเด้อพี่น้องเด้อค่ะก็ได้มีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะเซียนบ้านผือเนาะค่ะเพิ่นโชคเพิ่นหมัน มาตลอดเนาะค่ะแอดก็เลยได้สัมภาษณ์เทิงเพิ่นมาบน ปู่ไว้พร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นก็แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ ถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อสองเจ็ดสี่ค่ะพี่น้องค่ะ
นำรถนำเรือกระตลอดปลอดภัยละ บ่มีเจ็บ เออบุญรักษาหลานเด้อบุญ
บอกเองก็พูดไงจะขออะไรก็ ขออะไรหน้าที่การงานการเงินการค้าขาย
ตรงไหน
ปู่ตำหนักปู่ค่ะ แม่จะได้แล้วก็ขอเอาเลยค่ะ
แล้วแต่ท่านจะให้
แม่อยากได้ไปไปเรียนไหนเอาไปเสียไหนเอา
อ๋อเอาคนละอันเหรอ
ค่ะ
ได้ไหมร้อย
ได้ค่ะได้ได้
ได้
ไปด้วยกันค่ะไปเลยค่ะขออะไรก็ขอเลยเด้อ
มามามาด้วยกัน มามาด้วยกันมาขอด้วยกัน
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ คนกับ วนเวียนมา ขอพรปู่อือลือเนาะค่ะ ปีนี้เป็นปีของปู่อือลือราชานาคราชเนาะค่ะเพิ่นก็ซอยลูกซอยหลานเนาะค่ะผู้ใดมาขอพร ก็สิประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จัง คนก็จังหลั่งไหลมาบ่ขาดสายเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นอยู่นี่แล้วก็อยู่ดอนโพก็แม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิอยู่ ดอนหมอทองก็แม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะดอนหม้อทอง ท่าเรือวิสาหกิจโศกโพ ท่าเรือ ชุมชนเนาะ ค่ะ วิสาหกิจโศกโพนั่นก็แม่นนะคะพี่น้อง แล้วก็ศาลใหญ่ก็สิอยู่ตรงนี้เนาะค่ะคนก็มากราบมาไหว้มาขอพรบ่ขาดสายค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งทางวัดเพิ่นก็ทางศาลปู่เฮาก็ ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นบายสีต่างๆ สวัสดีค่ะ บายสีต่างๆหยังก็มีไว้ให้พ่อแม่พี่น้องก็คือว่ามาแต่โตได้เลยค่ะมาบูชาเอาอยู่พี่ค่ะ แล้วก็แล้วแต่ศรัทธาค่ะพี่น้องแล้วแต่ศรัทธา ค่ะซึ่งมีคุณแม่หลายๆท่านใจดีอยู่นี่เนาะค่ะเพิ่นก็คอยบริการให้พ่อแม่พี่น้องมากราบมาไหว้มาขอพร ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะคะที่ชอบแล้วก็ ที่มักที่ชอบเนาะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อก็ขอให้ โชคๆมันๆเนาะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนบ้านผือเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้องค่ะให้โชคดีมีชัยปีใหม่ไทยเฮามาฮอดแล้วนะคะก็ขอให้โชคดีตลอดไปค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ